หมวกสีธงชาติของป้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าก็เขียน pattern มาให้ด้วยแล้วนะคะ สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ไปถักได้เลยค่ะ ใบนี้ป้าจะถักเป็นทรง bucket นะคะ ตรงปลายหมวกเนี่ยจะไม่ค่อยบานมากนะสำหรับแบบผู้ชายใส่ได้ด้วยนะคะ ถ้าพับขึ้นก็จะงอขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าดันลงก็จะเป็นแบบปิดหน้านิดนึงนะคะ เป็น bucket แบบไม่บานค่ะ จากด้านบนนะคะ สีแดง 11 แถว สีขาว 6 แถว สีน้ำเงิน 12 แถว สีขาว 6 แถว แล้วก็ตรงปลายหมวก สีแดง 9 แถวค่ะ คราวที่แล้วเราถักกันถึงตรงสีขาวส่วนของตัวหมวกนะคะ พอมาตรงปลายนะ ใบนี้ป้าจะใช้วิธีเพิ่มแบบ 10x 1v นะคะ เริ่มจากสีแดงแถวแรกเลยนะคะ 10x 1v แล้วก็คั่นด้วย x แถวหนึ่งนะคะ แล้วก็ 10x 1v เหมือนเดิม แต่ว่าป้าย้าย v นะคะ ก็จะใช้ตัว 4x 1v คั่นไว้ก่อนตัวหนึ่งแล้วจากนั้นไปก็เป็น 10x 1v ไปทุกแถวเลยนะคะ ใช้ x คั่นทุกแถวค่ะ มันสามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะ เราถัก 10xv แถวหนึ่งแล้วก็ x คั่นแถวหนึ่งนะคะ ป้าใช้ไหม3พาย3เส้นควบนะคะ สามารถดึงออกจากไหมกลุ่มเดียวได้เลยนะคะ พับทบไปทบมาสนใจสั่งที่ตะกร้าจ้า